สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับ คลิปนี้ครับผมมี SUV นะครับแบรนด์ยุโรปนะครับ อ่ะรถรุ่นนี้อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายในตลาดนะครับ แต่รถรุ่นนี้บอกเลยว่าออปชันนะครับไม่แพ้ใครทีเดียวนะ รถรุ่นนี้ให้ข้อมูลเบื้องต้นครับ เปิดตัวออกมา 2 ล้านนะครับ490,000 บาทนะ วันนี้นะอยู่เพียงแค่1,750,000 บาทนะครับ กับเจ้าตัว Volvo นะ XC40 นะครับ Volvo XC40 นะ เครื่องยนต์นะครับเบนซิน 2,000 นะครับ เทอร์โบนะ T5 R Design นะ เดี๋ยวเราวนๆไปดูครับ รถคันนี้ วิ่งมาเพียงแค่นะครับ 49,000 นะครับ 800 กิโลนะครับ warranty ศูนย์เหลือไหม warranty ศูนย์ยังคงเหลืออยู่นะครับอ่ะรีบมาจับจองนะครับ รถรุ่นนี้สวยนะครับ เป็น SUV ทรงสปอร์ตนะ ทรงสปอร์ตไม่ดูแก่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ used car คันนี้ว่าสภาพของรถคันนี้รอบคันในความเป็นมือสองเขาเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะไฟหน้าครับ เป็นไฟหน้าแบบ LED นะทั้ง 2 ด้านนะครับ สภาพของโคมนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ รถคันนี้ให้ข้อมูลนิดนึงครับ ไม่มีพลิกคว่ำ นะครับ ชนหนักอะไรมาทั้งสิ้นน็อตเดิมทุกจุดนะครับอ่ะกระจังหน้าพร้อมสัญลักษณ์ Volvo นะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบดำเงานะครับ ด้านล่างนี่ มี parking sensor 6 จุดนะครับ ขวา 3 ซ้าย 3 นะครับ มาพร้อมกับ fog lamp หรือไฟตัดหมอกนะครับ รถคันนี้ให้ข้อมูลนิดนึงครับ ด้านบนของรถคันนี้นะครับ หรือ เป็น black roof นะครับ ด้าน top เป็นสีดำด้านล่างเป็นสีขาวนะครับ เมื่อกี้แจ้งไปแล้ว Parking Sensor ด้านหน้า 3 Parking ด้านหลังก็ 3 เช่นเดียวกันนะครับ รถคันนี้ดูกันไปครับผมในส่วนของชายด้านล่าง จะเป็นชายแบบไฟเบอร์นะ สีดำตัดกับสีขาวทำให้รถดูมีมิตินะครับ ดูสปอร์ตเข้าไปนะ อ่ะสภาพยางยางเป็นยางปี 18 นะครับผมระบบเบรกนะครับ หน้าเป็นดิสนะครับ ยางเป็นยางขอบ 19 นะ อ่ะแม็กเป็นแม็กลาย two-tone นะครับ 5 ก้านนะ ยางใช้ต่อนะครับ ส่วนที่จับประตูตรงนี้นะครับ เป็นแบบ keyless go เนาะ แล้วก็มี LED นะครับ ที่กระจกพับไฟฟ้านะครับผม รถคันนี้ออปชันนะครับ ก็จะมี Navigator นะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูข้างในกันว่าด้านนี้ ด้านในเป็นยังไงดูด้านนอกกันก่อนนะครับด้านบนเนี่ยเห็นไหมเป็นท็อป ด้านท็อปเป็นสีดำนะครับผม ตรงเสา C นะครับ เสา C จะมีคำว่า R Design นะครับ R Design นะ โอเค เป็นตัว 2,000 นะครับเทอร์โบนะมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังมีสปอยเลอร์ขนาดใหญ่อย่างหนาเลยนะครับผมนี่ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ด้านบนมี เสาสัญญาณนะครับ วิทยุแบบครีบฉลามนะ มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ เห็นไหมด้านล่างของรถคันนี้มี Parking Sensor นะครับ ให้มา Volvo ก็เชื่อมั่นในเรื่องของความเป็นรถที่ให้ความปลอดภัยนะครับ มีกล้องมองหลังให้มานะครับ มีท่อนะครับ ปลายท่อ ด้านล่างก็ตรงนี้ก็ตกแต่งนะครับ เป็นเส้นแบบโครเมียมนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว T5R นะครับดีไซน์ ลืมพูดไปรถคันนี้เป็นตัว All Wheel Drive นะครับ ขับ 4 นะครับ ออกตัวพูดเลยว่าหายห่วงนะคันนี้นะครับ ค่อยๆดูกันไปครับ ดูสภาพรถคันนี้จากด้านนอกนะ ตอนนี้เวลาประมาณ9โมงกว่านะครับ แดดส่องมาเห็นชัดเลยนะ สภาพสีของรถนะครับ ตัวนี้มี Navigator ให้มานะครับ ด้านในสะอาดสะอ้านนะครับ ด้านนอกสะอาดสะอ้านไม่มีปัญหาใดๆ เหลือประกันศูนย์อยู่นะครับผม 49,000 นะครับ 800 โลกับราคารถคันนี้ 1,750,000 บาท สีขาวน็อตเดิมไม่มีกระเด็นนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงไปแล้วกว่า 7-8 แสนบาทนะครับผมสนใจโตรถดีอยากขาย 062 824 2551 นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในรถคันนี้กันว่าด้านในรถคันนี้เป็นอย่างไร ไปดูเลยครับ ครับผมเรามาดูด้านในของรถคันนี้กันนะครับเริ่มเลยนะที่แผงประตูนะครับ เป็นแผงประตูสีดำนะครับตรงนี้จะมีลายตัดนิดนึงนะครับลำโพงเป็นของ Harman Kardon นะครับผมMemory Seat ได้ 2 ตำแหน่งในฝั่งของผู้ขับนะครับ นี่จะเป็นปุ่มควบคุมสวิตช์ กระจกเนาะ มาดูเสานิดนึงครับ ทุกอย่างเดิมบอกเลยว่ารถเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ 49,800 โลแผ่น ทุกอย่างจากโรงงานมีนะครับ อันนี้กาบประตูเนาะ ดีไซน์นะครับผม เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าฝั่งคนขับและฝั่งของคนนั่ง ดูสภาพเบาะกันนิดนึงครับไปดูฝั่งของคนนั่งด้านซ้ายก่อนครับ สภาพเบาะนะครับ สภาพเบาะบอกเลยว่า 90% ขึ้นนะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ตรงกลางจะเป็นเบาะแบบหนังกลับนะ นี่มาดูฝั่งของเบาะของคนขับบ้างที่ใช้งานเป็นประจำนะครับ ดู เห็นไหมครับ สภาพเบาะนะ ผมให้ดูนิดนึงนะครับ สภาพเบาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพของคอนโซลนิดนึง คอนโซลเป็นสิ่งที่เราจะต้องพบต้องเจอนะครับ ขับคนเดียวหรือหลายคนก็ต้องมีนะครับ สภาพของคอนโซลนะครับ คอนโซล ในส่วนของช่องแอร์มี 4 ช่องนะครับ เป็นช่องแอร์แบบแนวตั้งยาวนะ เป็นช่องแอร์แบบแนวตั้งยาวนะครับ ไม่มีนะครับในส่วนของการแกะคอนโซลนะครับมานะ ระบบความปลอดภัย ABS Airbag นะครับ จอตรงนี้ครับจะเป็นจอแบบคล้ายๆ iPad เนาะประมาณ 9 นิ้วทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คุมชุดในเรื่องของวิทยุ Navigator นะครับ ชุดแอร์ต่างๆนะ ใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับผม รองรับ Apple CarPlay นะครับ รองรับ Android Auto นะ ให้ดูสภาพกัน ช่องนี้จะเป็นช่องที่วางเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เราเป็น Wireless Charging นะครับผม เกียร์นี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ ช่องวางแก้วนะครับ ก็ถือว่าสวยๆนะครับ รถคันนี้ปุ่ม Push Start นะครับ และบริเวณที่เป็นจอมาตรวัดนะครับ ตรงนี้เป็น Full Digital เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึง เป็นแบบ Full Digital ไม่มีเข็มนะครับ จะเป็นจอมอนิเตอร์จะเป็น Full Digital นะครับผม พวงมาลัยสภาพพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ เดินด้ายสีขาวนะครับ สภาพพวงมาลัยผมไม่พูดแล้วว่า 100% ดีกว่า used car อาจจะเหลือประมาณ 95% แบบสบายๆเลยนะครับ มีในส่วนของ Multi Function นะครับพวงมาลัยนะ รองรับพวกบลูทูธต่างๆ โอเค นี่เป็นเซต option มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ มี ที่เปลี่ยนเกียร์นะครับ บริเวณพวงมาลัยหรือ Paddle Shift ให้มา พวงมาลัยรถคันนี้เป็นรุ่น R Design นะครับ พวงมาลัยเขาจะมีคำว่า R Design ด้วยนะ นี่คือสภาพนะครับของคอนโซลรถคันนี้ผมให้ดูกันนะครับ สภาพของฝ้าต่างๆ ฝ้าจะเป็นฝ้าสีดำนะครับ รถคันนี้คุมโทนด้านในสีดำโดยทั้งหมดนะครับ นี่คือสภาพคอนโซล 1,750,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงและชัวร์ๆแล้วนะ ประมาณนะครับผม 7-8 แสนบาทมีนะครับรถประกันเหลือแน่นอนนะเดี๋ยวผมพาไปดูเบาะหลังกันนิดนึงครับว่าเบาะหลังของรถคันนี้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราเรียวๆเลยนะ สดๆเลยนะครับสภาพเบาะหลังด้านหลังเข้ามาเจออย่างแรกคือ แอร์แนวตั้งนะครับผม เบาะเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็แซมตรงกลางนะครับ เป็นแบบหนังกลับนะ สภาพเบาะบอกเลยว่า 98% นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เรามาดูด้านหลังกันนิดนึงครับ ด้านหลังของรถคันนี้ ประตูหลังตรงนี้นะครับ เป็นประตูไฟฟ้านะ โอเคมาดูหัวน็อตกันนิดนึงครับ หัวน็อตเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมนะ ไม่เคยแกะออกมาทำสีหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ รถคันนี้ ถือเป็นรถ SUV ยุโรปนะครับ เกรด A ที่รถดีอยากขายนำมาเสนอในคลิปนี้นะครับผม ก็ราคา 1,750,000 บาท คุณได้ 2.0 เบนซินนะครับ เทอร์โบไปนะครับผม ขับ 4 All Wheel Drive ด้วยนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูสภาพหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรอ่ะนี่คือด้านหลังเขานะ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงว่าเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพหน้าห้องเครื่องรถคันนี้กันครับว่าสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่ะ พามาดูที่ฝากระโปรงก่อนก็ได้ครับ แผ่น กันความร้อนนะ ตรงนี้นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ยุ่ยนะครับ ไม่ขาดนะ ไม่สกปรกนะครับ ในส่วนของ แผ่นมอกจากโรงงานยังคงอยู่นะครับ ใครหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่อยากจ่ายแพงนะครับ และยังได้สภาพด้วยคันนี้ตอบโจทย์ครับ ผมพาดูนี่ น็อตซอกในนะครับนะเดิมๆนะครับผม เข้ามาดูครับ รถอยู่พิกัดอยู่แถวเลียบด่วนรามอินทรานะครับผมตรงกันข้ามเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะ เข้ามาดูครับ ผมพามาดูนิดนึงนะครับ สติกเกอร์นะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมนะ ทุกอย่างอยู่ครบนะ ฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คอ่ะ ชอบกันนักนะครับผมเราก็มีนะครับคันนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับผม 1,750,000 บาท กับบล็อกเครื่องรถคันนี้เป็นบล็อกเครื่อง เบนซินนะครับ 2.0 รองรับสูงสุดนะครับ E10 นะครับ E10 นะ 1,750,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ไปนะ ผมชอบมากเลยไฟคันนี้ กลางคืนนี้สวยเลยนะครับ รถคันนี้ก็ให้ความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็มีระบบนำทาง Navigator นะครับ ให้มา 1,750,000 บาทนะครับผมใครสนใจติดต่อรถคันนี้ ซื้อรถกับโตครับ 0628242551 นะครับ ซื้อรถกับโตนะ อ่ะผมฝากรถคันนี้ไว้ด้วยอ่ะที่สำคัญรถคันนี้อ่ะอีกนิดนึงครับอ่ะเป็นโช้คค้ำนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คค้ำนะครับ ไม่ได้เป็นไม้ เอาไม้ค้ำนะ ก็สวยๆกันไปนะครับผม อ่ะผมฝากด้วยนะครับ รถคันนี้ชอบยังไงมาดูครับ รถพิกัดอยู่ที่เลียบด่วนนะครับ อยู่เลียบด่วนตรงข้ามเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ซื้อรถกับโตนะครับ เข้ามาพูดคุยกันนะครับ เข้ามาชมรถนะครับ มาลองนะครับก่อน จับจองกันได้นะครับ ไมล์แท้ 100% นะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเบอร์เดียวกันนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ รถดี 789 นะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ ผมโตรถดีอยากขายครับผม ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเรานะครับ จะมีรถสวยๆนะครับ มานำเสนอแบบนี้ อยู่เป็นประจำเรื่อยๆนะครับผมฝากกด subscribe กดกระดิ่งครับ นะ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมจนจบคลิป เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ